สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
เดี๋ยวกูชาร์จแล้ว
Tea6 เองแล้วก็อยู่เกม Monster Hunter Rise ที แอล ซี Sunbreak นะครับ ก็วันนี้จะตีเป็น
แต่แต่มันยังไม่นี่นะ
มิสซิเนะสีฟ้ากับ nargacuga ร่างพิเศษนะร่างสีโหด
อ้าวเหี้ย
อ้าวเฮียไปแล้ว
แต่ว่าคุณก็เห็นนะครับคือผมไม่ได้
แล้วมัน
โอ้ยโดน
อัดคลิปตอนช่วงต้น
ถ้าโดนก็แจ๋ว
ก็ถือว่าเป็นการดูไอสู้กับ nargacuga นะครับเพราะว่ายังไงมิส
อุ้ย โอ้
เอ้ย
ซิเนะก็มีคลิปแล้วเนาะ
โอ้ยใส่ดาบ
เออไม่รู้ได้เหมือนกันเออได้เหมือนกัน
ระวังลูกบอล
กู
แหละ
ใส่
ปุ้งปุ้งปุ้ง
ก็ถ้ารับชมจบคลิปก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรดาบคู่กูโหดมาก
มาเลยจ้าโอ้ย
โอ้ยกูไม่น่าพูดเลยเฮีย
อุ้ยตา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 ย
ลังมานลังมานพาร์ทโบกอะ
เอ้ยพาร์ทโบกอะ
กูใส่ของที่แปมบอกว่าไม่บอกว่าใส่ไปไม่คุ้มไปอีเลเมนต์คิริคอล
อะไรอะ
ช่องมันเหลือ
โอ้โหยมีนาโคเนเตอร์
มัน มัน มันต้องไปเล่นกับตีธาตุอะมันต้องมีตีธาตุด้วยมันถึงจะบวกคีอีเลเมนต์ด้วยแถมอาวุธธาตุมันต้องแรงด้วยอาวุธธาตุต้องเยอะด้วย
เราต้อง
มันแถมมันแถมนิดเดียวเองไอ้เหี้ยไปใส่คีไปใส่คีย์บูทก่อนก็ได้ค่อยมาใส่เนี่ยเออ
ไม่งั้นเมา
มัน
เฮ้ยโดน
เออค้างไอ้สัส
มัน มันไม่มีมันเหลือช่องอ่ะเนี่ยช่องสี่อะแล้วกูอยากใส่ช่องสี่คุ้มๆอ่ะเอ้ยนากาโลกะมาชิบหาย
ดูเซนมาแล้ว
ใส่โฟกัสก็ได้ <laughs> ติดไปติดโฟกัสไว้
ติดติดอยู่แล้วโฟกัส
โอ้ยเออมันหายตัวด้วย
โอ้ ใช่เนี่ยมึงลองสู้กับแมวล่างมารเนี่ยไปแล้วนะ
อุ้ย
เออมันหายตัวด้วยด้วยเออแย่แล้วกูไปละ
มีหมาล่างมารกับแมวล่างแมวแมวล่างมารกับหมา
ไอ้เหี้ยแม่งสแปมพิษอะ
ไม่
ล่างมาร
สแปมพิษกับสแปมไฟมันอยู่ด้วยกันนะ
โอ้
นี่ยิงเลย
โอ้โอ้
แมวล่างมาร
กันปะนั่นอ่ะ ไม่อุ้ยอุ้ยจะตาย
ใครจะตายนากาโลกะอะไรสัตว์
ไอ้ยตันนั่นน่ะตันปะไม่ไม่ตัน
ไม่ไม่ตันมันมันแค่นี่หิวข้าวเชี่ยชิบหายแล้ว
ไม่รู้ว่าไม่ไม่เข้าไปไม่เข้าไปยุ่
โอ้ย
แล้วก็แล้วก็ใส่ฟีเมลเมสซี่อ่ะ
ง
ใส่
เออ
โอ้
เออ
ฟีเมลไม่มีติดเลยตาย <laughs> มันโดนลุมอัดอัดมุมอ่ะโดนอากายุกะตันแล้วมิสเนมันยิงตามตาย
มาแล้ว
เอาว่ะมิสเนสล่างมาแล้วเปิดล่างมาแล้ว
โอ้ยหายตัวกูลืมเลย
ขวยไม่งเหลือไอ้เหี้ย
อย่าวายบักมัวสัวตายนะวายบักมัวซัวตายนะ
ไอ้เหี้ย
เพราะ
กูต้อง
ดู
มันตีกันสองตัวมันดวง
ระแวง
นากาโลกะมันรอบ
ไอ้เหี้ยนี่ก็สแปมไฟนี่ก็สแปมพิษเย็ดแม่นะ
มันรอบโจมตีไอ้เหี้ยเนี่ยเอาให้ตันก่อนดิเหี้ย
เอ้ย โดนมันไม้ตายแล้วเนี่ย
โอ้
ชิบหายแล้ว
ไม่ไงไม่ใช่อิสนานิมปงแล้ว
เออโอ้โหโอ้เดี๋ยวออกไม่ทัน
อู้เกือบตาย
โอ้โห
<laughs> ไอ้แปมกำลังเจ็บป่วยอยู่กำลังนั่งลุมแมวเป้าอยู่ไอ้
ไอ้เหี้ยมึงดูทุกตัวให้มันตายกันเถอะไอ้เหี้ย
อี
เมื่อกี้มันใช้อันตีไอ้เหี้ยไม่ก็เลยไม่อยากไปจอยมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อืมแมวเลื้อยจิ้งจอกเลื้อย
อุ้ยทำไมตัวอะไรอ่ะ
อืม เทลแอคแท็กอะไรหางโจมตีอ๋อมันเป็นบอกหางไอ้นี่นะคุรุกะ
อ๋อเขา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 บอกว่า ให้ให้ไปตีหางแล้วก็เพราะว่ามันนี่มันโหด
อืม มันจะโจมตีเฮียมันจะโจมตีแบบสุดโหด
มันเปิดร่างมา ไม่เปิดร่างมาเนี่ย ชิบหายละ
เออเมื่อไหร่มันจะเทอร์บอลวะเนี่ย
มาแล้ว
มันไม่เธอบอกกันนะดิ
ได้ยังไง
มันมันมันเอ้ยจะตายแล้วจับไหมจับไหม
เฮ้ยจะจะตายแล้ว ไม่มีที่จับวะไม่ได้เอามาเลย
จับดิ
จับหน่อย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 
มันหาย โอ้ โห
ไม่มีที่จับเลยวะอ้าย
เดี๋ยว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 หาแท็บก่อน
โอ
หาแท็บอยู่
้
เดี๋ยวบอกพอมาวางแถบพอมาวางแถบ
อุ้ย เออกูโดนตั้น
ระวัง nargacuga นะเพื่อนนะ
ไปไม่ได้ ติด ติด
เอ้ยมารอดตรงนี้ได้ไหม
ติด ติดมาเพื่อนติดติด อยู่ตรงนี้
ติดติด
โอ้ เอาไอ้เหี้ย
เลยละแมวแจ็คพอต
<laughs> แมวงง
โอ้โห
อุ้ย จะตาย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 
ไอ้แบบงง
วางไม่ได้วาง ไปวางแท็บไม่ได้โดนอยู่
งั้นเดี๋ยวกูไปเปิดกับ nargacuga เลยแล้วกัน
ตายแล้วไอ้สัตว์
ได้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  โอ้ย มันมีซูเปอร์โนวาปะ
ไม่มี
มันมีนะ
มีแต่ผลที่พิษ
มันมีนะหายตัวมาตีทีเดียวตาย
อ๋อเออว่ะมีนี่ว่ะ
เอ้ยแย่
เพราะว่าไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่มันเป็นตัวเดียวที่กูที่สี่ไว้เลยที่กูตีครั้งแรกแล้วชนะเลย
ม่อม
หมายความว่ามันมันอาจจะอ่อนที่สุดในบรรดาไวโอเลตมั้ง
โอ้ยเหี้ย
โอ้
หมาเป้า
สัก
อืม
โอ้ยโอ้ย
แพ้ดี
กระถางมันอะ
เอ้ามันหายตัวอีกแล้ว เดี๋ยวพยายามโฟกัสที่หางให้จะได้ตัดได้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
อุ้ยตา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 ยไม่โอ้ไม่ไม่ไม่ ไม่ตาย
แมวเป้าไปเนี่ย
เฮ้ย
ขี่เลย
ขี่มัน
ไปแล้ว มีกำแพงให้ชนปะวะไม่มีเฮีย
นี่แน่
ไม่มีกำแพงติดแมลงม่อนเลย
ไม่มีหมดแล้ว
แค่นี้จะเสด็จหมดแล้ว
เอาไปชนมิสเตอร์สเนอะไรเงี้ย เอ้ยโฟกัสห่างดีกว่าไอ้เหี้ยติดไหลแม่งช่างแม่งเลยสัส
นี่ทุบเลย
มันงงอะ แมวงง
นี่แน่โอ้ยปีก ปีกมันแข็งแข็ง
ใช่ใช่
โอ้โหโห
โอ้ย
โอ
ยังงัดไม่เสร็จเลยมึงอ่า
้สองรอบเลยเออ แมวฮิวให้อยู่ ชิบหายละ
จิ้ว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 
หลัดอยู่
อุ้ย
เออ
หายตัวแล้ว
นั่นแหละตอนหายตัวมีแฟลชป่ะถ้ามีแฟลชออกมาปาได้ตอนมันหายตัว แต่ว่ากูไม่มีไง เอ้า
เดี๋ยวเอ้ยแมวสุบกระชาแล้ว
ได้ของไม่ดี
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งครับ
ได้ไงแมว แมวได้อะไรอ่ะ
นี่เพิ่มเพิ่มเพิ่มพลังโจมตี ได้กองเพิ่มพลังโจมตี
เอ้ยเอ้ยหาง
เนี่ย หางมันเปิดร่างมาแล้ว โอ้โหกูโดนไม่เนี่ยผลพิษเกือบแล้วไอ้สัสเอ้าโดนอย่างอื่นแทนนี่ อะไร
ตามมาแล้วระวังนะ
ทำอะไร
โดน
ทีเดียวตาย
โอ้โหเอาเนี่ย
โอ้แมว
ตามเบรก
หมุนติ้ว
มันมีเบเบรกกับอีกอันหนึ่งอ่ะ
แมวนกขา
กระบวนท่าทอร์นาโดหมุนติ้ว
ตอนนี้แปลงร่างอะไรอยู่วะเฮ้ยแปลงได้แล้ว
แววเฮ้ยแมวเต้นโดนกระบวนท่าทอร์นาโดหมุนติ้ว
กูก็มีเหมือนกันคอนโดหมุนติ้วไอ้ใช่
อ้าวเว้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
แมวมันโชว์แมวงง หายไปแยกสัตว์
อุ้ย เอาละบาย
โอ้ยพีด
อุ้ย อุ้ยผงฟิตเต็มเลย
ตาย
เฮ้ยหางหางหาง
เฮ้ยมันยิงแล้ว <coughs> เอาหางติด เอาตัน
หางโดนปลดแล้ว
เอางง แมวมันจะหมุนมานั่นน่ะ
มันมันดูเชิงเฉย
โอ้
เอาอีก
ๆมันหายตัวดูเชิงเฉย
โอ้ย
โอ้ยเย็ดแม่ตีกูเหี้ยเลย
กูพยายามแทะหางเล่นอยู่
เฮ้ยแมวหาย
เอ้า เอ้าหายแล้วไปดีกว่า
เอ้ยหลบ
เอ้าหาง
มันพิษอ่ะ พิษไปนั่นน่ะ
เอ้า
เหี้ยไม่ได้โอ้โห
เราเราหางเออ
นี่ไง
โอ้ยโอ้ยมันเปิดหางมาร เปิดหางมาแล้ว อู้
ลาก่อนอุ้ยเต็มที่เลย
มันสะบัดหางด้วยเฮ้ย โอ้ยผลพิษ อย่าเข้าใกล้นะ
แป๊บนึงหายาแก้พิษก่อน
เฉีย รอดอยู่
ฮึบ เอ้ยหาย
โอ้ย แมวจำสแกร์วีจริงไอ้เหี้ย นี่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 
นี่ไงเต็มหางเลย
กูไถหางให้ได้อยู่อะน่าจะหลุดอยู่มั้งหาง
ไม่หาย
โอ้
ไถเลยหางอะ
มันจะหมุนไหมเนี่ย
ไม่ไม่ยังไม่หมุนนะแมวมันดูเชิงอยู่เลย เอาแล้ว
แมว เฮ้ยมันล่างมาร
เอ้ยอะไรบอกกำลังมา
เฮ้ย ตีหาง
คืออะไร เอาแล้ววะ
โดน
กูพูดมานะกู
ท่าใหญ่ท่าใหญ่ท่าใหญ่
ตานี้
กูนี่เองไอ้เหี้ยเกือบแล้ว
ตานี้มันทีเดียวตาย
เนี่ยกูโหน
กระโดดมาหายตัวแล้วก็ตี
กูโหนเล่นเลยกูโหนเล่นเลย
แมวเปิดร่างมาเนี่ย มันเปิดตามาน
เฮ้ยแมวหาย
อุ้ยอุ้ย
เอ้าไอ้
โอ้
อุ้ยเหี้ยตาเกือบตาย
สองรอบไปเนี่ย
โอ้ยเกือบตาย
แมวเปิดตามาเนี่ย
กูโดนกูคงจะตายไปเลย <laughs> กูโดนกูคงจะตายไปเลย
เลือดเลือดกูเหลือนิดนึงไงเนี่ย
เอาแล้วว่ะ มันเปิดหางมาแล้ว
กูโดนกูคงจะตายไปเลย
เออ
นายแปมก็นายแปมก่อเจ็ดร้อยยังจะตายเลยเนี่ยกูก่อห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าจะตายเนี่ย
มามามองหน้ากูแล้ว เชี่ย เออลาดเยอะ
อุ้ยเหี้ยผิดยังชิงมาดู
เฮ้ยหางติด
แมวล่างมาร แมวมอง ไอ้เหี้ยไม่โดนหาง ไม่โดน
เฮ้ยโดน แต่โดนมือ
เอ้า มันหายไปแล้ว
เฮีย
เคยมันหมุนด้วย
เอายแมวทอร์นาโดหมุนติ้ว
เอาซะกูเกือบตายเลยเหี้ย
มันใช้กระบวนท่ารับทอร์นาโดหมุนติ้ว
เชี่ยพิษ แม่ง
ได้ยังวะได้แล้วมั้ง
เฮ้ยแมวกำลังปลูกต้นไม้อยู่
ลงมานี่
รับมีดกันเรียบร้อยคมแล้ว
เฮ้ยหายไปแล้ว
โอ้โหพิษเต็มหน้ากูเลย
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยหางติดละ
มันติดแป๊บเดียวดิ เอ้ยนี่ไงไอ้
เอ้า
เฮียเจ็ตมันปลด ไอ้เนี่ยหางล่างมาแล้ว
เออ
นี่ไง โอ้ยอย่าตาย
โดนท่าหมุนล่างมารแทน โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้ โอ้เกือบตาย
โอ้
โอ้ยสองรอบเลย
ย
เมื่อกี้แดดออกมาทันไอ้เหี้ย เราแล้ววะมันเปิดหางมาแล้ว
โอ้ย ไปไปอย่าไปอยู่ใกล้มันเดี๋ยวมันยิงกับฝน
กูแดดออกมาแบบไกลมาก
ปิ้วปิ้ว
ฮิวก่อน
เฮ้ยยิงปิ้ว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 
มันเปิดหมุนหางแมวมาร
เออ
มันหิววะนั่นน่ะหิวข้าว้
โอ
รอบเดียวใช่ไหมถ้ารอบเดียวก็โออยู่ แต่มันหันแล้วดิ ชี่อ่ะแดดออกมารัวๆกัน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้โหฝน
เฮ้ยแมวได้ของดี แมว
อยู่ไหนอะ
เอ้า แมวมันพิ้ว เอ้า
แมวยังเต้นอยู่เลย
แมว
แต่
เขี้ยแมวมันพิ้วเกินเลยครับ
พี่พี่วอเตอร์ป๊อปปี้
แมว
แมว แมวกูยังเต้นอยู่เลยแมวได้นาโกเนเตอร์นะ
เนี่ยกูว่าแมวเราพวกเราแมวสามคนเนี่ยมึงเอาลอตเตอรี่มาทุกคน <laughs> มานั่งสุ่มกาชา
มันชื่อสกิลอะไรวะ
ลอตเตอรี่บอก
พี่แฮะ
มันต้องไปทำ quest ก่อนปะ
ไม่รู้อ่ะกูเห็นมันก็ปลดเลยกูไม่รู้เหมือนกันมันทำอะไรบ้าง
ลอตเตอรี่มันให้มันแล้ว
อ่ะหลับซะแมวหลับแล้ว
อ้าวไอสัตว์แล้วกูตีอยู่โอเคกูเลิกตีละ เออกูหลับด้วยนี่หว่าหลับเลย
เปิดไหม
อื
มีระเบิดไหม
มไม่มี
ไม่มีแล้ว
มีแต่กู นอนด้วยกับแมวเหมียว
แมวมึงไม่มาช่วยมึงไง
<laughs> แมวกูยืนงงอยู่ แมวช่วยแล้ว
เอ้ยยังไงแมวให้ล้าง
ต้องใส่มันต้องใส่เนเกตสลีปมั้งเดี๋ยววิ่งมาตีให้
อืมใช่กูใส่แต่เนเกสตันมา เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยโดนสลีป
ปับปับตุ้ม โอเค สองพันเป๊ะๆเลย
พยายามตัด ตัดหางแมว โอ้
เอาไอ้บิน ไอ้ยมันมาแล้วมันโกรธมากเลย
ไอ้เหี้ยหาย โอ้ยแดนไม่ทันเนอะ
เอ้ยมันโกรธแล้วมันจะไม้ตายปะเนี่ย
ยังยังยัง อีกรอบหนึ่ง
เอ้ย
จำได้ไอ้เหี้ย เห็นบ่อยขนาดเนี้ยลิงยังจำได้เลยชิงโง่
นี่ตีมือเลย ตีมือเลยเอ้ยหาง
โอ้ยไม่โดน
หาง
หางก็เอ้ยแมวลอตเตอรี่ของดีป่ะของดี
หางไม่ดี
แมวยิง
โดนปะ
ยิง
โดนดิ
ยิง
โดนดิ
โอ้ยไม่โดนกูไม่โดนเกลียดแน่
เออ
ไอ้เหี้ยหางแมวมันดิ้นไปดิ้นมาวะ
เอ้ยชาร์จดิ
ตีลำบากลำบาก
โอ้ยไม่โดนว่ะ
อืม
ลาก่อน
มันเปิดลากมารไม่ได้ โอ้เวลากอดมากูนี่แหละเหี้ยเกือบตายเลย
โอ้ ย เต็มที่อะ
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เอาแล้ว
มันเอาแล้วเหรอ
ใช่มันเอาละ มันหาใครอะ
ไปก่อนแล้วกัน
โอ้ ผมว่าโดนไปก็ไม่น่ารอดนะเว้ยนี่
ไปก่อนแล้วกัน กลัวไม่รอด
แต่
รอดอยู่
โอ้ยกาดไว้ก่อนเลยไม่รู้ทำอะไร
เฮ้ยแมวจะตาย เอ้าเอ้า
จับไหม
เอ้า
กูมีที่จับอยู่
ไม่มีกับดัก
หลบอยู่หลบอยู่
เดี๋ยว
หลบคันหลบ
โอ้ย
วางเลย
วางเลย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 
วางจังวางที่ใสที่ไหน
แล้ว
มันเปิด
หาก่อนหาก่อนแป๊บนึง
อันตีแล้ว
โอ้ย
โอ้ยกูจะตาย
มันจะปลดร่างมาแล้ว โอ้พิษไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหจะตายก่อนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ชิบหาย
อันนี้นี่นี่เอาไป กระบวนท่าทอร์นาโดหมุนติ้ว
เรียบร้อยจับคู่เนี่ย
<laughs> เรียบร้อย
บอกแล้วไหวไอ้เหี้ยพวกเรามันชิว
กระบวนท่าทอร์นาโดหมุนติ้ว
ขี้เดียวแตก
พวกมอนที่นี่มันอ่อนหมดแล้วพวกเรามันตึงแล้ว